ดีจ้าทุกคนวันนี้เจซี่จะมาแจกสูตรเมนูหมูสามชั้นตุ๋นกันจ้ะ สูตรนี้ทำง่ายและแถมยังอร่อยอีกต่างหากมาดูกันเลยทำกันยังไง อันดับแรกเตรียมน้ำมันก่อนเลยจ้า เทน้ำมันลงไปเยอะๆเลย พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เอาหอมแดงลงไปเจียวเลยจ้า อัตราส่วนทุกอย่างเขียนใต้คลิปแล้วนะจ๊ะ ใช้ไฟกลางหรือไฟเบาค่อยๆเจียวจนหอมแดงของเราเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อน ขอเน้นนะจ๊ะน้ำตาลอ่อน หลังจากนั้นก็สะเด็ดน้ำมันเลยจ้า อันนี้ยังเข้มอยู่หน่อยนึง ถ้าได้อ่อนกว่านี้ก็ perfect เลย หลังจากนั้นเตรียมกระทะให้ร้อน ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปผัด ผัดจนน้ำมันของหมูออกมาเลยนะคะ นี่น้ำมันจากตัวหมู พอหลังจากออกมาแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปได้เลยจ้า ขั้นตอนนี้ก็ผัดให้กระเทียมหอมเลยนะ ผัดให้กระเทียมสุกเลยจ้า พอกระเทียมมีความสุกดีแล้ว ตอนนี้อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 30 กรัม ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 500 ml ตามมาด้วยผงพะโล้ 1 ช้อนชา อันนี้คือพริกไทยป่น 1 ช้อนชา หลังจากนี้ก็ตามมาด้วยหอมแดงเจียวเลยจ้ะ ใส่ลงไปได้เลย ไข่ไก่ต้ม 3 ฟอง คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ต้มไปเลยอีก 45 นาที ปิดฝาด้วยนะ โอเค เปิดฝาออกมาเลย หลังจาก 45 นาทีแล้ว เราก็ใส่ผักลงไปนิดนึง ตามความที่เราต้องการเลย จะเยอะหรือจะน้อย จะใช้บักชอยหรือจะใช้คะน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ใจ ต้มไปสักพักหนึ่งแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ได้ความเขียวและก็ความอร่อย อยู่คนเดียวก็กินได้